สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคสติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
หรือเขาเอาหมดหรือวานนี้
พาพี่น้องมาหา หอยโลหรือหอยโล่ครับ หน้าตาเป็นแบบไหนนี่พากันงมสายคลองแบบนี้ ตามใต้ใบไม้
ได้สองหน่วยนะ
ได้สองหน่วยแล้ว
เจอจังหน่วยแล้วอยู่ลูก
ตอนนี้จ้า สองหน่วย
สองหน่วย
อดีต
งมงมอยู่ใต้ใบไม้ฮะแหละ
จี้ก็ลุยทุกสถานการณ์
โลกเล่อยู่เห็นอยู่บ่
นี่ดิ
ขย่างมังนาวนะมันขุ่น
ค่อยย่างนะแม่เพิ่นโอ้ บอกว่าจื้อได้ตั้งแต่วานนี้บอกค่อยย่างเพิ่น
น้ำมันขุ่นน้ำมันขุ่นนะ
เออจีจี้ปีน
เจอยังบอกเห็น
นี่ดิ ตัวปักไง
เฉย
จีจี้มาเร็วจีจี้
อืม
ลงไปเลย
ถ้าน้ำพุ่นก็ลูบเอา ทำเอา
คำเลย
ไปเล่นน้ำไปเรา ลงไป
อืม ขนมข้างล่างก็ได้ซีจี้
ย่างลุยเลย เออ เออนำไปอีกเร็ว
ทำเอาคันมันน้ำขุ่นแล้วก็
นี่
กำเอาน้ำที่เหนียว ไปตรงเด็กนี้
น่าหลาย
หลายๆวะ
นี่
ได้ยังมาเห็นตัวเลย อึ๊บ อึ๊บยุงกัด
น้อย
โอ้ตัวใหญ่ นี่ดิได้ตัวใหญ่อีกแล้ว
อืม
สองตัว
ซอยกันงมพี่น้องแป๊บเดียว ใส่จากถ้วยในมือแกง แกงกะทิเนาะ
แกงกะทิ
โอ้จีจี้
เมื่อเราบอกสองคนนะ
เอาคนที่บอกหาไอ้จริงว่าอาบน้ำให้ใส่น้ำ
จีจี้ก็ลุยขนาด
ไว้ไว้ไว้
โดน จี้
เต็มไป ไปเต็มกำเลยค่ะ
ดี
แป๊บเดียว
ไปหาหมองที่มัน
กอง
ใบตองมันสีหลาย
กองก้อยกองก้นปจุดปจุดไปนะพี่น้อง งมหอย
น้ำเย็นเฮ้ย
บางที่
แป๊บเดียวเด้อหอยอันนี้ อ้าปากเลย คือหอยจูบเด้อ
อืม
พี่เดี๋ยว
เห็นบักใหญ่ แซ่บหอยนี่ แซ่บกว่าหอยจูบเฮา
หัวเพิ่นหัวเพิ่นกรอบเลยเนาะ
โอ้
ถึงกับบุคมนี่คือ
เต็มใบไม้เลย
โหน้ำนกอยู่เต็มเลย
หาก็ได้สามหน่วย รวม
ได้ตั้งสามหน่วย
รวมในพวกเขาเป็นผัก
ก็ได้เป็นสิบแล้ว หาก็ได้หาหน่วย
ไปหา
คุณลูกเค
ถ้า
นี่
เด้
ที่เจอ
ถ้าน้ำใสมันจะอยู่แบบนี้
มันคาน
จับเอาได้เลย
อะไรจี้
จี้ จี้จี้บอกกล้าลง จี้ยันตกน้ำ
เปียกเพื่อน
น้ำมา
ตู้ น้ำเค็มฝั่งน้องอยู่หลาย เดี๋ยวไปเห็นเนี่ย
ทางไหน เธออย่ามาคำฉันสิ นี่พี่น้อง ถ้าน้ำบกขุ่นเขาสิแนมเห็นโตมันเลยนี่ดิ
นี่ทางพวก
นี่ดิ
มีเกาะอยู่
เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่นั่นนั่นเด็ตัวเพิ่น นี่เด็กอีกตัวหนึ่งกันนี่ตามตะคุ่มตะคุ่มอยู่นี่
หน้ากลางหลังคุณพี่ไปกลางหลัง
แป๊บเดียว ดี
นี่อู้ เห็นไหม
อืม
ที่ไหวนะ
ป้า
พอแล้วเบาลงละ
บาทสี่บาทห้าผู้บาท
นี่ดิ
คำถึกเนาะ
อยู่เป็นกลุ่มเลย ไปเจอแล้ว
อย่างรุดมือบ่
หลุดมือ
อยู่เค็มๆมาลูกมีบ่
อืม
งมน้ำหลังได้หลายอยู่ได้ล่ะ
น้ำตื้นๆนี่
ผู้งมไปก่อนคือบ่ได้หลายล่ะ
งมไปเลย
ผู้งมน้ำหลังคือได้หลาย
มึงจี้ นั่งหน่อย นั่งหน่อย
อ่ะมีก้อนหินแทน
ตะปุ่มตะปุ่มนึกว่าหอยกำขึ้นมาหินเต็มนึง
หินเต็มนึง
น้องหมานายนอนพี่น้องเพิ่นบ่ได้มานำ
เอาบอลไปก่อน
นอนกลางวันไปแล้ว
อยู่กับพี่จี้หลาย เอาไปได้
มองที่มีใบตองพร้อม
ไม่ค่อยมีละทาง
ยับขึ้นไปหาส่ง
ไม่อยู่คนสุดท้าย
จะไปอีกขึ้นไปเรื่อยๆใบตองหลายเท่าใดแห้งหลาย มันจะเกาะใบตอง
มึงนะ แก่งใบตองถิ่นหอยติดใบตอง
นี่นี่พี่น้อง มันจะติดใบตองอยู่แบบนี้มันมักขนาดนี้ นี่มันมักอยู่ในใบตองแบบนี้ มันไม่ได้อยู่ในโขนเลยเนาะมันมักใบตอง
ใบไม้
น้ำขอนก็มีอยู่
บะ <laughs>
โอ้ยอยู่เก็บอยู่
บะนี่จกเอาจกเอาอยู่นี่
รูปรูปเอาตามขอน
โคนกับก้อนหินมักอยู่
อุ้มจิจิ
ก้อนหินใบตองติดบัดวะ
ยุงก็เขียนได้อยู่
ติดเบิดขอแค่มีหม่องเกาะ หอย เฮ้ยได้ขอนเดียวนี่ได้ประมาณ
ใช่ในโขนเดียวนี่ยังบ่ไปบ่มานี่
โอ้โอ้โอ้
เกาะอยู่น้อยอยู่
เต็มใบไม้หนึ่งเนาะ แต่มันหักตัวน้อย
ไปกับ
คุรุโคโลอยู่นี่
ไปอยู่ดอกวันอาทิตย์นี้ขึ้นมาทำเห็นมา อาทิตย์เดียวอาทิตย์แรก ฮะ ใช่จะมาเดินมาหาหอย มีมากเลยมีอะไรก็ถูก
เต็มเลยนี่บอกเคนอยู่นี่
ทางทางนี่นะ
ทางนี่
อยู่จากนั่งมันยืนเพราะ
ทำเรื่อยๆก็ได้เรื่อย
ไปกว้างกว้างน้ำไปเรื่อย
น้ำอาบน้ำ อาบแล้วก็ยังที่ได้อาบใหม่อยู่
ๆปุ๊แม่น้องนายมัน เอาน้ำใบไม้อยู่ปุ๊ ในขอนี่ดิงมแล้วบ่
ผมเนี่ย
สองตัวนี่พี่น้อง
วันได้ใบไม้อยู่
น้ำก็ใสใสตื้นตื้น
เราได้อยู่
น้ำหนาพอได้เห็น จีจี้ เย็นบ่จีจี้ ซอยกันงมอยู่พอ
บ่ายๆเขาไปเบิ่งที่ฟาร์มเขา
โอ้โอ้
มากนี่แต่ว่า เยอะ สิ่งกี้นี่
จีจี้เกาะอยู่
ถ่ายแบบถ่ายแบบ
เออมันก็อยู่หันเลยจ้าเอ้ยไม่ได้ไปใส่อยู่รถก็แบบฮะ
เต็มเลยพี่น้องมุมนี้ มันอยู่มันมักอยู่ในก้อนหินจะนี่ก้อนหินโขดหินลายแบบนี้มักขนาดนี้หอยอันนี้
ลอยไปกันที่
วู้พูดิเกาะอยู่พูดิมันบักใหญ่เลย
ลอยไปกันที่
เต็มเลย
นางแบบ
เต็มเลย
นี่
ดูดิ
ย่านแต่เมารถตามไม่ได้เมาได้
ดูดิ เก็บเอาเก็บเอาเลย
ไม่ได้เมาเด้อน้ำลายเหยไม่ได้เหยเด้อ ปกติคำว่าเอาหมาคือรถกับน้ำลายเหยยืดยืดเลยไหมคำว่าบ่แม่นไอ้นั่นนะ
มีสวยนอนที่
อันนี้เนาะ
ได้หลายแถวนี้
ตัวเด้อน้ำลึกบ่ได้มีเด้อ เออ น้ำลึก
นี่ดิ
ตัวให้ลงอีกแล้ว
น้อง
โอ้หลุดมือ
ที่จริงว่าว่าสิบ่
ดำๆเลยดิ
เดี๋ยวเนาะ
ลงอยู่เลยแต่บ่น่าลงกัน
นี่ดิ นี่ดิ
ไปหูแล้วเพราะว่าน้ำ
ลงข้างหน้าเด้อมันนี่มันลงข้างพ่อมึงไป
มาไปเป็นหนาเป็นหนานี่เนาะ
ไม่ได้ลง
ดิดำปิกอยู่พู
เกาะมันหิน จีจี้อย่าลงนะน้ำขุ่นนะ
จีจี้อย่าลงอย่าลง จีจี้ก็ชอบเล่นน้ำ ได้เล่นเลยจี้จีจี้เอ้ย
เล่นคู่มือเลย
ได้เล่นคู่มือแหละ
โอ้
ว่าตรงนี้มันไผ่เย็นมันมากองกัน
เห็นได้งม
หลายอีดีได้เนาะมุมนี้เนาะ
หลาย เต็มเลย
มีเกาะก้อนหิน
ก็บอกเห็นหน้า มาแล้วนี่ละมานั่งหนาละ โอ้ยเดี๋ยวบางไหนนี่เห็นไหม
เห็น เอาเลย
เกาะอยู่
นี่นี่นี่ ตะคุ่มตะคุ่มอยู่นี่แม่นเบิด
นี่ไหม หิน
ว่าเป็นสั่งกันเลยเว้ย
มาเรื่อยๆพี่น้อง หลายบ่บ่นี่
ลายเลยเห็นบ่
จับอยู่
ของเขาเขตเด้อ
ได้แม่
จับอยู่
เทเอาคืนก็บ่
ไม่ได้แม่เมื่อกี้นี่บ่ได้ได้ฮอดฮะ
บ้าสันนี่แหละ
หล่นหันติดอยู่หันสอง
จะเป็นเด้อเล่นกันเลยเด้อแบบนี้
ได้แม่
เด้
ไม่ได้แม่
ขี้โก
ไม่ได้แม่
ตามคนที่สั่งคนที่
เออบ่เป็นไปบ่ได้
กล้องเห็นแน่เมื่อกี้นี่มันมาเต็มเลย
เอาดิของไอ้ตา
หลายกายให้หมู่หลายกว่าจังหน่อยใครแน่นอน
เสียหน้าหมดทั้งสามคน เจ้าผู้เดียวนึงเจ้าก็อย่าเว้าใส่กล้องเลย
ทางน้อยๆเทได้หลายกว่าหมู่อ่ะ
เออเอาทั้งสามคนผมเป็นไปได้เป็นไม่เป็นไม่ได้
ให้ให้ เอฟ ซี อะฮันเดอร์
เสียงหมอปลามาเลยพ่อหมาเป็นไปไม่ได้นะพ่อ
ใครได้หลายกว่ากันนะ
เบิ้ง
หมา
จีจี้สิลงลงน้ำบ่ได้
เด็กของเอื้อเหลือสองหน่วยซ้ำบัดนี้
มั่วตลอดได้หนู
กำนึง
อืมนี่ก็ได้กำนึงเอาเอาจีจี้มาเนี่ยมาบ่ได้
อย่างนั้นแหละ
จีจี้ จีจี้มาเร็วจีจี้บ่ต้องยัน
อย่างนั้นแหละ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปได้บ่เคนได้หลายเลยเนาะ
หลายครับ
พอเลยเนาะ
เฮ้ยโลพอได้อยากได้กินแล้วบัดอยากค่อย
ครึ่งกำมังเลย
ลงมาเอาใหม่
ของข้างบ้าน ดี
หน้าตาเพิ่น
นี่
ไปแกงกะทิไปแกงคือบ้านเฮากระแซบ
เบิ่งเด้อบ้านเฮามีบ่พี่น้อง
พี่น้องเขาว่าหอยคั้นหันเหลียว
ไอ้ บ่พี่น้องคนเหนือว่าพี่ไอ้หยังนะไอ้หยังนะหอยหยังนะเล็กจ้านเล็กจ้านอย่างนี้แหละ
อืม
ชื่อชื่อหอย นี่ เบิ่งกันชัดๆ
แซ่บหัวเพิ่นกรอบ
แต่ว่าอหย่างนะเพิ่นสิบ่รุดเด้เราต้องเอาออกเองฝาเพิ่นนี่
ว่าไง
ฝาไง บ่คือหอยหอยขมเด้หอยขมมันสิรุดออกเองเวลามันสุก
แม่น หลุด ได้ อย่าได้กินแล้วแบบนี้ งม ให้เราพากันงมเล่นต่อกันสิพากันขึ้นเมืองแล้วเนาะครับเนาะ
จ้าได้พออยากพอกินแล้ว
ครับผมนี่
มาเร็วมาเร็ว
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาเร็ว
สวัสดีจ้า
มาไหม
ไม่กล้ากลัว
อ่า
ไปกัน
มอมแมมหมดเลยบ๊ายบาย
อาบน้ำ